ใส่เบอร์เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนการยิง แล้วเราก็ยิงเลยครับ กด enter นี่นะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมมาจากร้านbiackroseนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้สคริปต์ยิงเบอร์ตัวใหม่ล่าสุด เป็นตัวดีที่สุดแล้วก็ยิงแรงที่สุดในร้านนะครับ จะมีอยู่แถวด้านล่างของเว็บนะครับ ถ้าคนที่เข้ามาแล้วไม่เจอ เราก็เลื่อนไปด้านบนนะครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรมต่างๆนะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ จะเป็นสีเหลืองตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าต่างของตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตัวที่ เอ พี ไอ ยิงแรงที่สุดนะครับ แล้วราคาก็จะเป็น แปดสิบ บาทนะครับ คนที่จะซื้อก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ พอกดยืนยันเสร็จปุ๊บ เราก็ไปหน้าการสั่งซื้อนะครับ กดใช่เลยครับ พอไปหน้าประวัติการสั่งซื้อ แล้วก็ไปตรงดูข้อมูลของที่เราซื้อมานะครับ ตัวที่เราซื้อมา นี่นะครับ ตัวนี้เราก็กดติ๊กถูกครับ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์เลยนะครับ พอกดคัดลอกมา ขั้นตอนต่อไปเราเปิดเว็บอีกหน้าหนึ่งขึ้นมาครับ แล้วเราก็เอาลิงก์ที่เราได้มาวางเลยนะครับ พอเราวางลิงก์แล้วเราก็รอสักครู่นะครับ แล้วเรามันก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับ ให้ทุกคนไปกดตรงสีม่วงนะครับ สีม่วงตรงซ้ายมือนะครับ พอกดตรงสีม่วงเสร็จแล้วก็กดตรงสีฟ้าด้านล่างนี้เลยนะครับ กดไปหนึ่งครั้ง แล้วก็รอมันสักครู่นะครับ ของมือถือกับคอมทำเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็รอมันสักครู่นะครับ พอมันขึ้นหน้านี้มาแล้ว เราก็กดรันปุ่มสีเขียวนี้ได้เลยนะครับ เราก็กดปุ่มสีเขียวนี้เลยครับ เพื่อรันสคริปต์ครับ แล้วก็รอสักครู่มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ แล้วก็กรอกเบอร์ที่เราจะยิงได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเบอร์มานะครับ พอใส่เบอร์เสร็จปุ๊บ แล้วก็กด enter ครับ แล้วเราก็ใส่จำนวนที่เราจะยิง เดี๋ยวผมจะยิง หนึ่งร้อย ข้อความนะครับ พอใส่เสร็จเราก็กด enter นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้แต่ตัวจะเป็นตัวที่ดีที่สุดในร้านครับ แล้วก็แรงที่สุดครับ ถ้าเราจะหยุดก็กดรันด้านบนเลยนะครับ ถ้าเราจะรันใหม่ก็กดปุ่มอันอย่างเดียวเลยครับ ปุ่มเดียวเลย ใครที่สนใจก็สามารถซื้อในเว็บไซต์ร้านได้นะครับ พอคนที่จะซื้อเราก็มาหน้าเว็บไซต์ แล้วเราก็กดไปที่โปรแกรมต่างๆเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างสุดนะครับ ตัวนี้นะครับผมราคา แปดสิบ บาทนะครับ สำหรับคนที่มีงบน้อยกว่า แปดสิบ บาท แนะนำตัวนี้นะครับ ตัวสีฟ้าข้างๆตัวสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว แปดสิบ บาทนะครับ ตัวที่ดีที่สุดในร้านนะครับ ตัวนี้เลย แล้วถ้าคนที่งบน้อยก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ ตัวนี้เลยครับ จะเป็นเหมือนตัวนั้นแหละครับ แต่ตัวนี้ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ พี ไอ ครับ แต่ถ้าเป็นสีทองมันจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จริงเร็วมาก สำหรับคนที่สนใจก็ฝากร้านแบ็ครถได้นะครับ จะมีทั้งขายโค้ด เพิ่มผู้ติดตาม เติมเกม มีทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ไล่เงินมาเป็นปีบอกกูนั้นชื่อมาเกิดมึงกวนเต็งกูรับรองว่าพวกมึงได้ตายสายชื่อเซฟควรไอ้สัตว์เพราะกูไม่เคยจะยอมไปใต้มือขวาไอ้สัตว์ถ้าเกิดมึงคิดจะเปิดเพราะกูไม่เคยจะรอ บัลลังก์กูอยู่สูง in your game มันมีแค่ไม้กับทาชีที่ลั่นกันมากันเอง Still the same มึงอยากจะวัดเดี๋ยวกูมาเจอในเกมอะ
Horizon got that sauce, boy.
ตอนนี้จะไม่บอกควายเลยสัตว์เห็นมึงยังมันโนเด็กน้อยที่ยังไม่โตมึงได้แค่โชว์แต่มึงมันโง่แม็กแล้วก็ on the top game อยากจะวัดก็วัดไอสัตว์กูพร้อมหมด